มาแล้วนะครับ หอยทอดนะครับที่ทอดมาสดๆร้อนๆเมื่อกี้นะครับเห็นไหมครับโอ้โหห่อเหลืองหวานหอมเกรียมน่าทานนะครับกับซอสนะครับที่ปรุงรสมาอย่างดีนะครับมีพริกดองมีแตงกวาเป็นเครื่องเคียงนะครับเราไปดูนะครับว่าหอยทอดเจ๊งนี้มันจะ รสชาติเด็ดแซ่บอย่างเมื่อกี้ที่เราดูตอนที่เราทำครัวครับว่าสูตรเนี่ยมันจะลงตัวแค่ไหนครับ ฮัลโหลสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาเป็น อี พี สามนะครับ อี พี สามนะครับเรียกว่าเป็นตอนที่สามของครัวออนไลน์ครับครัวออนไลน์วันนี้จะนำอาหารอะไรนะครับที่จะมาให้เพื่อนๆหัดไปทำตามครับว่ารสชาติจะเด็ดแซ่บเวอร์เหมือนกับสองเมนูที่ผ่านไปแล้วไหมครับรับรองเมนูนี้ก็ไม่ไม่ไม่ต่างกันเลยครับเป็นเมนูที่ว่าเด็ดนะครับหากคนที่ชอบกินที่เรียกว่าพวกพิซซ่าหรืออะไรที่แบบทอดๆอะไรเงี้ยครับต้องนึกถึงอันนี้แต่เป็นของไทยๆครับนั่นคือหอยทอดครับหากรักชอบรายการครัวออนไลน์ครับเพื่อนๆฝากกด ไลค์ กดแชร์กด subscribe นะครับและกดกระดิ่งกิ้งๆครับเพื่อเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนเพื่อนนะครับอย่าลืมครับว่าครัวออนไลน์รอกำลังใจเพื่อนๆเสมอครับทอดครับ หอยทอดนี่ครับเป็นหอยแมลงภู่ตัวใหญ่ๆนะครับแกะใหม่ๆสดๆนะครับเข้ามานะครับแล้วก็มาทอดกับแป้งที่เราผสมลงตัวนะครับในการที่จะทำแป้งหอยทอดนะครับแล้วก็ทอดหอยทอดด้วยไข่ด้วยน้ำมันที่เราให้กรอบนี่เกรียมเนี่ยครับนุ่มนูกรอบนอกหวานนุ่มในนะครับสีสวยกำลังดีเนี่ยรสชาติก็แบบไทยๆครับมาดูนะครับว่าหอยทอดนะครับที่ moody1 นำเสนอวันนี้มันจะเป็นหอยทอดแมงภู่ นะครับ ทูน่าทานกันไหน
Wow.
เพื่อนๆครับวันนี้ก็เป็นเมนูเรียกว่าเป็นเมนูเอ่อเรียกว่ามามีผัดไทยนะก็ต้องมีหอยทอดใช่ไหมครับเป็นหอยทอดไทยๆหอยทอดชาววังนะครับของเจ๊เองที่จะมาคิดค้นให้กับเพื่อนๆได้นำ
Okay.
การทำนะครับเอาไปทำทานเองที่บ้านหรือจะทำไปนำทำแล้วเพื่อไปขายก็ได้นะครับดูวิธีการทำก็อันดับแรกนะครับ
ดูวิธีการทำหอยทอดชาววังของเจ๊เองเจ้าเก่านะครับว่าเริ่มต้นไงต้องผสมแป้งก่อนครับแป้งที่ประกอบก็มีนะครับนี่ครับ แป้งข้าวเหนียวนะครับแป้งข้าวเหนียวหนึ่งส่วนนะครับแล้วมาเป็นแป้งข้าวเจ้าอีกหนึ่งส่วนนะครับแล้วก็มาเป็นแป้งสาคูอีกหนึ่งส่วนนะครับแล้วก็แป้งเท้าครับหรือแป้งมันนะครับอีกครึ่งส่วนนะครับเอาดูครับตรงนี้มาดูวิธีการนะครับผสมนะครับว่าเริ่มต้นเอาผสมแป้งครับแป้งหอยนะครับหยิบนะครับแป้งเท้านะครับครึ่งส่วนใส่ไปก่อนนะครับให้ร่อนนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นอ่าแล้วก็มาเป็นแป้ง สาสาลีนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับแล้วมาเป็นแป้งข้าวเจ้าอีกหนึ่งส่วนนะครับ นะครับแล้วก็มาเป็นสุดท้ายคือ แป้งข้าวเหนียวนะครับ อีกหนึ่งส่วนนะครับ แล้วเราก็ร่อนนะครับร่อน ร่อนในตะแกรงครับร่อนให้แบบว่ามันลงตัวนะครับ จนเรียกว่าแป้งผสมลงไปในในในตัวที่เราผสมร่อนให้แป้งลงตัวหรือว่าฝุ่นตะกอนหรือต่างเสียงต่างให้ปัญหา เรียกว่าเป็นการกรองให้แป้งนะครับ แป้งแป้งแป้งหอยเนี่ยครับร่อนมันแล้วก็แบบเกรียมนุ่มนวลแล้วก็มีการผสมผสมผสานกันระหว่างแป้งหอยให้ลงตัวนะครับ ว่ามันจะได้เป็นแป้งหอยที่เรียกว่าพอมาทอดแล้วมันจะกรอบนอกนุ่มในนะครับ อร่อยนะครับนั่นเองครับได้ตะแกรงเสร็จแล้วเราก็เอาส่วนที่เหลือทั้งหมดเอาออกไปนะครับเหลือแต่แป้งที่เราเตรียมจะทอดนะครับ จากนั้นแล้วก็มาผสมอัตราส่วนอะไรครับในการทำแป้งหอยครับ ไม่มีใส่อะไรบ้างครับ ก็มีใส่เครื่องปรุงนะครับรสดีอะไรพวกนี้นะครับ
ใส่
หรือคนอร์นะครับใส่นิดนึงนะครับ
หน่อยหนึ่ง พริกไทยหน่อย
แล้วก็พริกไทยหน่อยนึงนะครับ เสร็จแล้วก็มาใส่
น้ำปลา นิดหนึ่ง
น้ำปลานะครับ เพื่อให้รสชาติของแป้งสดชื่นขึ้นนะครับเสร็จแล้วก็มีหยอดน้ำตาลนิดนึงน้ำตาลทรายแดงครับอีกนิดนึงนะครับ
น้ำตาลหน่อย
พอยังครับ
พอแล้วค่ะ
พอแล้วก็อันนี้ก็มาผสมกันนะครับ นะครับ อ่านะครับคลุกเคล้ากันนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เมื่อเรามาทำแป้งหอยสำเร็จเรียบร้อยนะครับ จากสี่สี่สี่แป้งที่ผสมกันเรียบก็ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วก็มาต่อไปคือการไปใส่น้ำไปนะครับ ใส่น้ำเข้าไปเพื่อผสมให้แป้งกับน้ำลงตัวกันพอดีครับ คือจะถ้าถ้ามากไปมันก็ไม่ดีนะครับข้นไปมันก็จะเหนียวนะครับ ให้เรียกว่าผสมน้ำให้มันพอดีกับการทำแป้งหอยนะครับนี่ครับคือการทำแป้งหอยทอดที่เรียกว่าชาววังนะครับ ให้แบบว่าให้ลงตัวนะครับ จะใส่น้ำกะดูนะครับว่าแป้งกับน้ำเนี่ยร่อนรวมกันแล้วหมุนแล้วก็ไม่ใสเกินไปไม่ข้นเกินไปนะครับ ที่จะทอดในกระทะให้ออกมาดูนุ่มนวลนะครับเนี่ยครับแล้วก็จะคลุกเคล้าคนกันไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับกับแป้งหอยนี่นะครับนี่นะครับ สังเกตนะครับว่าการคนแป้งหอยเนี่ยจะไปเรียบๆนะครับเรื่อยๆจนข้างเห็นไหมครับว่าเนื้อแป้งกับน้ำเนี่ยผสมหมุนเราลองหมุนดูว่าเออไม่ใสเกินไปครับกำลังดีแล้ว จากนั้นเราก็ทำไงต่อครับ
ใส่ต้นหอม
อ่าใส่ต้นหอมนะครับ เพื่อความให้หอมของ แป้งของหอยนะครับหอยทอดนะครับรสชาติดีนะครับใส่ต้นหอมไปแล้วนะครับ
Okay.
ตอนนี้ก็เมื่อเรามาทำแป้งหอยสำเร็จเรียบร้อยนะครับจากสี่สี่สี่แป้งที่ผสมกันเรียบก็ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วก็มาต่อไปคือการไปใส่น้ำไปนะครับ ใส่น้ำเข้าไปเพื่อผสมให้แป้งกับน้ำลงตัวกันพอดีครับ คือจะถ้าถ้ามากไปมันก็ไม่ดีนะครับข้นไปมันก็จะเหนียวนะครับ ให้เรียกว่าผสมน้ำให้มันพอดีกับการทำแป้งหอยนะครับนี่ครับคือการทำแป้งหอยทอดที่เรียกว่าชาววังนะครับ ให้แบบว่าให้ลงตัวนะครับ จะใส่น้ำกะดูนะครับว่าแป้งกับน้ำเนี่ยร่อนรวมกันแล้วหมุนแล้วก็ไม่ใสเกินไปไม่ข้นเกินไปนะครับ ที่จะทอดในกระทะให้ ออกมาดูนุ่มนวลนะครับเนี่ยครับแล้วก็จะเคล้าคนกันไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับกับแป้งหอยนี่นะครับนี่นะครับ สังเกตนะครับว่าการคนแป้งหอยเนี่ยจะไปเรียบๆนะครับเรื่อยๆจนกระทั่งเห็นไหมครับว่าเนื้อแป้งกับน้ำเนี่ยผสมหมุนเราลองหมุนดูว่าเออไม่ใสเกินไปครับกำลังดีแล้วจากนั้นเราก็ทำไงต่อครับ
ใส่ต้นหอม
อ่าใส่ต้นหอมนะครับเพื่อความให้หอมของอ่าแป้งของหอยนะครับหอยทอดนะครับรสชาติดีนะครับใส่ต้นหอมไปแล้วนะครับจากนั้นทำไงต่อครับ ก็เริ่ม
เริ่ม เริ่มทอดค่ะ
ทอดนะครับไปดูการทอดของหอยทอดนะครับ เราก็ตั้งไฟนะครับนะฮะตั้งไฟเปิดการน้ำมันอันนี้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะครับเห็นไหมครับมะพร้าวเพื่อสุขภาพร่างกายนะครับมันจะมันจะมีจุดอิ่มตัวที่เรียกว่าเมื่อเราทานเข้าไปแล้วมันไม่ไปค้างในในหลอดเลือดนะครับทำให้เราเป็นโรคต่างๆนะโรคเบาหวานโรคไขมันในเส้นเลือดอุดตันนะครับนี่ครับคือน้ำมันมะพร้าวใส่ไปครับน้ำมันมะพร้าวใส่เข้าไปกระทะนะครับแล้วเราก็ทอดดิเท้าใส่น้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันมะกอกก็ดีครับเพื่อสุขภาพนะครับนอกจากรายการครัวออนไลน์แล้วอยากจะให้สุขภาพของคนที่เป็นแฟนรายการเอ่อเรียกว่าเลือกสุขภาพที่ดีนะครับใช้น้ำมันมะกอกและน้ำมันมะพร้าวนะครับเราจะไม่ต้องมาเป็นโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะครับไม่ต้องเป็นเบาหวานนะครับความดันต่างๆนะครับจากนั้นเราก็เริ่มทอดพอกระทะร้อนให้กระทะนี่ร้อนไฟแรงหน่อยนะครับ
ใส่น้ำมัน ก็ใส่กระทะนะ ให้ร้อนๆ
ไฟแรงร้อนแล้วก็เราก็นำเอ่อ แป้งนะครับที่เราผสมไว้เรียบร้อยนี่นะครับนะครับมามาเตรียมทอดนะครับ นะครับดูนะครับวิธีการนะครับนี่คือแป้งที่เราผสมเรียบร้อยนะครับเราจะเตรียมทอดเลยนะครับดูนะครับจากกระทะกระทะร้อนๆนะครับเราก็ราดแป้งหอยลงไปนะครับราดเป็นวงกลมนะครับแล้วก็ราดให้มันไปทั่วนะครับสังเกตนะครับนี่ นะครับพอราดไปทั่วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาใส่นะครับ อะไรนะครับหอยทอดนะครับ
หอยใส่หอยจ้ะ
นี่ครับใส่หอยลงไปนะครับ นี่ครับอ่า นะครับว่าหอยทอดนะครับ
เริ่มใส่ไข่ แล้วก็ใส่ไข่
แล้วก็ใส่ไข่ลงไปนะครับ เห็นไหมครับใส่ไข่ใส่ไข่ลงไปแล้วนะครับอ่า แล้วก็ตีไข่นะครับ ให้ออกมาสวยงามเลยครับเห็นไหมครับโอ้โหหอยทอด น่าทานเลยนะครับอืมไข่ เหลืองนะครับเข้าไปที่กับแป้งที่ตัวหอยทอดนะครับเป็นแป้งแผ่นนะครับเห็นไหมครับการทอดหอยทอดนะครับต้องมีเทคนิคนะครับทอดยังไงไม่ให้มันไหม้นะครับเราต้องดูกะระยะเวลาดูไฟด้วยนะครับอย่าให้มันไหม้ด้านหนึ่งนะครับเราก็ดูพอมันจะเหลืองพอดีเราก็ต้องรีบกลับนะครับแต่ถ้ากลับมากไปมันก็มันก็จะเละนะครับแป้งออกมาก็จะไม่สวยก็จะไปเป็นหอยทอดมันจะกลายเป็นเละเทะนะครับอันนี้เรียกว่าต้องเป็นฝีมือในการประสบการณ์ในการที่จะดูจังหวะในการที่จะกลับหอยหรือไม่หอยนะครับเนี่ยดูนะครับมันเริ่มไข่กับแป้งเข้ากันหอยเริ่มสุกแล้วก็มีเสียงนะแล้วเราก็มองดูจากรอบๆของมันนะครับว่าเอ่อมัน ไหม้หรือยังถ้าไหม้ต้องรีบก่อนจะให้มันไหม้ต้องรีบกลับก่อนนะครับก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นเราก็เติมน้ำมันเข้าไปส่วนครับเพื่อให้มันเอ่อช่วยให้แป้งนะครับกับหอยทอดที่เราทอดอยู่เข้ากลมกลืนกันนะครับนี่นะครับ อื้อหือเวทน่าทานนะครับเนี่ย ครับโอ้ยน่าทานจริงๆเลยนะครับเนี่ยหอยทอดของเจ๊เอ็งชาววังเจ้าเก่าครับไม่รู้วังไหนไม่รู้แต่สารวัตรสารพัดวังนะครับรวมกันอยู่ในนี้ครับวังของเจ๊เอ็งครับเจ๊เอ็งเจ้าเก่าหอยทอดนะครับดูนะครับโอ้โหฝีมือดูหน้าหอยทอดก็อื้อหือสุดยอดเลยครับเดี๋ยวเราก็ทอดอีกสักพักไงว่ามันจะเป็นไงนะครับนี่ครับอ่านะครับเราก็เริ่มดูแล้วกำลังดีแล้วก็เริ่มกลับอีกด้านหนึ่งครับเห็นไหมอ่าอีกด้านนึงก็สวยแสดงว่าเราทอดเก่งครับไม่มีการไหม้เลยครับเนี่ยเห็นไหม ครับอ่ากลับมาที่ด้านนี้นะครับโอ้โหนะครับ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยให้มันเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ดูอีกสักพักหนึ่งจนกระทั่งหอยทอดมันลงตัวนะครับนี่นะครับ นะครับ นะครับอ่าใส่น้ำมันนิดนึงนะครับ ครับจากนั้นก็นะครับก็ทอดอีกสักพักหนึ่งนะครับรอให้มันหอมกรุ่นเดี๋ยวก็เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเราก็ค่อยจัดการนะครับว่าจะทำไงต่อไปนะครับ ครับ
ให้มันเหลือง
ให้มันเหลืองดีนะครับแล้วได้เลยนะครับอ่านะครับ อันนี้นะครับดูเขาโห น่าทานนะครับไม่หอยทอดนี่เราทอดมาสักพักนะครับก็เริ่มเริ่มเกรียมเรียกกรอบนอกนุ่มในนะครับเป็นผัดไทยหอยเป็นหอยทอดชาววังครับของเจ๊เองที่ว่าตั้งใจทำเลยครับกับหอยทอดอันนี้นะครับดูในกระทะสิครับโอ้โหแบบดูแล้วแบบแค่ดูนี่น้ำลายหกครับสดชื่นสดใสปิ้งปังว้าวว้าวเลยกับหอยทอดของเจ๊เองนี่นะครับอืมกลิ่นก็หอมโชยนะครับจากนั้นเราใส่อะไรต่อนะครับจากการนี้
ใส่กระเทียม
กระเทียมนะครับเป็นกระเทียมสับนะครับใส่พริกนิดนึงก็เพิ่มความแซ่บเข้าไปในหอยทอดนะครับเรียกว่าเป็นหอยทอดสูตรพิเศษที่ว่าใส่กระเทียมกับพริกนะพริกตำเนี่ยครับให้มันเรียกว่ามีกลิ่นหอมโชยออกมานะครับโอ้โหแต่ก็ดูบรรยากาศของหอยทอดนี่นะครับอือหือหอมชุนเลยครับจากนั้นทำไงต่อครับกลับด้านใช่ไหมครับกลับด้านเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะเรียกว่าจะเสร็จสิ้นใช่ไหมครับแล้วก็เตรียมเอ่อมีการใส่ถั่วงอกเครื่องเคียงอะไรต่างให้เสร็จเรียบร้อยเลยครับ
เดี๋ยวใส่ถั่วงอกแล้วก็จบ
ก็ใส่ถั่วงอกก็คือจบกันนี่ครับที่การ ทอดหอยทอดของเจ๊เองหอยทอดชาววังสูตรโบราณเจ้าเก่านะครับที่จะทำหอยทอดให้ ท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการของครัวออนไลน์บาย Moody ครับ ได้ชมวิธีการทำหอยทอด ชาววังนะครับของเจ๊เองนะครับว่ามีสูตรเด็ดสติแค่ไหนนะครับจากนั้นก็ทำไงต่อครับ
ใส่ถั่วงอก
เรียกว่ากำลังเกรียมกำลังพอดีน่าทานนะครับก็ใส่ถั่วงอกนะครับนี่นะครับ มาที่ถั่วงอกนะครับเก็บถั่วงอกใส่นะครับ นะครับใส่เข้าไปนิดกระเดียวก่อน
แล้วก็ใส่ใบหอมหน่อย
ใส่ใบหอมโชยมาอีกหน่อยนะครับอ่าใบหอมนะครับใบหอมนะครับแล้วก็ นะครับ
ก็กลับ
กลับด้านนะครับ จากนั้นก็เสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อย
ใส่จานเลยนะครับ
ใส่จานค่ะ
จานหอยทอดนะครับมารอเลยนะครับนี่ครับ ครับจากนั้นก็คือเตรียมนะครับเตรียมที่จะตักนะครับอ่านี่นะครับเอาตักถั่วงอกขึ้นมาก่อนนะบนจานนะครับโอ้โห จานรองใบตองแบบไทยๆนะครับชาววังแท้ๆเลยครับเรียกว่าเอ่อนอกจากรักษาสุขภาพแล้วไม่ทำลายสภาพแวดล้อมนะครับมีใบตองมาช่วยไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกนะครับที่เรารณรงค์กันว่าเอ่อเลิกใช้ถุงพลาสติกครับไปเซเว่นก็บอกถุงพลาสติกอย่าใช้นะครับนี่นะครับแล้วเราก็หอยนะครับที่เราทอดแล้ววางข้างบนถั่วงอกที่เราทำมานะครับดูกินนะครับอื้อหือน่าทานเลยขนาดนี้นะครับเนี่ยตักเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับนะครับอื้อหือน่าทานนะครับอ่าปรุงแต่งหอยทอดไว้เรียบร้อยนะครับงดงามมากเลยนะครับอ่า กินเกินนี่ครับสุดยอดเลยครับ อ่าเต็มที่นะครับจากนั้นมาแต่งหน้าหอยนะครับดูนะครับ
โรยด้วยต้นพริกไทย
โดยได้เลยครับ พริกไทยนะครับพริกไทยบนหน้าหอยทอดนะครับ
แล้วก็ผักชี
แล้วก็ผักชีโรยหน้านี่ด้วยอะไรก็ต้องผักชีโรยหน้าไว้ก่อนให้สวยงามนะครับ
แล้วก็ กัน
กันเลี่ยนนะครับต่อแตงกวาที่ครับโอ้โหฉะเรียกว่าสลักสลักมาสวยงามงดงามเลยนะครับเนี่ยแตงกวานะครับจากนั้นทำไงต่อครับ
กันเลี่ยน ซอสค่ะ
ยังทานไม่ได้นะครับต้องมีซอสนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูการทำซอสของเจเองนะครับว่าวิธีการทำซอสของเจเองนั้นขนาดค่อนข้างไหนนี่นะครับชมนะครับหอยทอดนะครับ ซอสของเอ่อจิ้มกับหอยทอดของเจเองทำเนี่ยมันมีเทคนิคมีสูตรอะไรไหมครับไหนบอกสูตรมาหน่อยสิครับว่าทำยังไงว่าการทำเอ่อหอยทอด
ใส่
ของซอสนะครับที่เรามาดูวิธีการทำซอสนะครับสำหรับสำหรับใส่หอยทอดนะครับเราก็เอ่อซื้อซอสแดงนะครับซอสซอสพริกนะครับตามห้างอะไรมากันที่เขาทำสำเร็จรูปไปแล้วนะครับเราใส่ซอสแดงเข้าไปนะครับใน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 หม้อที่เราจะมาทำสำหรับเอ่อเรียกว่าเป็นสูตรพิเศษนะครับเจ๊เองในการทำน้ำจิ้มหอยทอดนะครับเอาซอสแดงที่เราซื้อมาทั่วไปแล้วก็ใส่อะไรต่อไปนะครับ
เอาเกลือใส่หน่อย ใส่เกลือหน่อย
ใส่เกลือนะครับฮะตอนนี้ก็หยิบเกลือนะครับใส่เข้าไปโรยไปนิดหน่อยนะครับให้มีรสเค็มปลาแรมปลาแรมหน่อยนะครับกับการทำซอสนะครับซอสหอยทอดใส่เกลือไปแล้วไงต่อครับ
ไม่ต้องใส่แล้วนะ
จากนั้นใส่เกลือแล้วก็
ต้องใส่แต่น้ำตาลนิดนึง
ใส่น้ำตาลนิดนึงเลยครับนะครับตอนนี้ก็มานะครับใส่น้ำตาลผสมลงไปในซอสนะครับซอสหอยทอดนะครับน้ำตาลลงไปนิดนึงเพื่อให้มีความหวานชูมาจากการที่เป็นซอสซอสเผ็ดซอสของที่เราซื้อมานะครับมันก็เรียกว่าแค่นี้ก็ทำง่ายๆนะครับก็กลายเรียกว่าเป็นสูตรสำหรับการทำ
ถ้าเราอยากจะอยากจะเผ็ดเราก็เอาพริกใส่ได้นะคะ
ซอสนะครับ ถ้าเผ็ดก็เติมพริกเข้าไปให้เผ็ด
แต่นี่เราไม่เอาเผ็ดเราก็ไม่ใส่พริก
แต่นี้เรียกว่าเป็นแบบพริกที่เราซื้อมาจากซอสในท้องตลาดนะครับคือซอสแดงมันก็มีพริกอยู่แล้วนะครับ
เพราะมันเผ็ดอยู่แล้ว ถ้าเราชอบเผ็ดเราก็ใส่พริกไป
เอาผสมน้ำตาลนิดนึงเกลือหน่อย
แค่นี้ค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับกับการทำซอสนะครับซอสหอยทอดของเจ๊เองเจ้าเก่านะครับแล้วถ้าคนโบราณนะก็จะชอบทานหอยทอดแบบแล้วจะมีพวกพริก
ทำซอสจิ้มหอยทอด ทอดครับจ้า
พริกดองครับพริกเหลืองนะครับเป็นเครื่องเคียงนะครับเครื่องเคียงวางข้างๆกับกันเลี่ยนเลยครับเนี่ยถ้าคนโบราณก็จะทานอย่างนี้แต่คนสมัยใหม่อาจจะไม่ทานทานซอสหวานๆเลยก็ได้นะครับนี่นะครับเขาเรียกว่าหอยทอดนะครับชาววังของเจ๊เองยกขึ้นมาแล้วครับอ่าเรามาดูเจ๊เองคนทำนะครับนี่นะครับ
ใส่ข้างๆนิดนึง ค่ะ สมัยใหม่เขาไม่กินพริก สมัยใหม่เขาไม่ทานพริก
มั่นใจกับหอยทอดแค่ไหนครับ มั่นใจแค่ไหนครับ
มั่นใจ
ยกนิ้วเลยครับมั่นใจสุดกับหอยทอดนี่นะครับหอยทอดนะครับ
อร่อยนะคะ
หอยทอดนะครับของ เจ๊เองเลยครับ
เนี่ยแล้วกินแตงกวากันเลี่ยนด้วย
มีแตงกวามีพริกดองก็จะเลี่ยนมีซอสเรียกว่า ซอสก็แดงเลยฮะเป็นซอสพริกนะครับอืมเรียกว่าสุดยอดของการกินหอยทอดนี่คือหอยทอดชาววังของเจ๊เองครับ
ว้าว มาแล้วนะครับหอยทอดนะครับที่ทอดมาสดๆร้อนๆเมื่อกี้นะครับเห็นไหมครับโอ้โหห่อเหลืองหวานหอมเกรียมน่าทานนะครับกับซอสนะครับที่ปรุงรสมาอย่างดีนะครับมีพริกดองมีแตงกวาเป็นเครื่องเคียงนะครับเรามาดูนะครับว่าหอยทอดเจ๊งนี้มันจะ รสชาติเด็ดแซ่บอย่างเมื่อกี้ที่เราดูตอนที่เราทำครัวครับว่าสูตรเนี่ยมันจะลงตัวแค่ไหนครับวันนี้จะทานให้ดูเลยครับนี่นะครับเริ่มต้นนะครับวันนี้ก็เตรียมมาแล้ว น้ำลายมันจะไหลกันแล้วกับการที่จะกินหอยทอดนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับทอดเกรียมเลยครับนี่นะครับวันนี้ก็เริ่มตับจับก่อนนะครับนี่ครับตักนะครับหอยทอดนะครับปุ๊บใส่ซอสไปหน่อยนะครับนี่ครับซอสแดงๆนี่นะครับทาลงไปเลยนะครับกับหอยทอดนะครับ ว่า เค็ม กรอบมันตาม นะครับมันทำให้แบบทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ด อะไรลงตัวครับนี่ครับ แล้วเนี่ยโอ้โหมีมีพริกพริกเหลืองเนี่ยใส่ปนหน่อยนะครับ เพื่อให้เพิ่มความเปรี้ยวนะครับเราก็ใส่ใส่ซอสไปอีกนะครับ นี่ครับกับเกลือถั่วงอกนะครับนี่ครับ อือหือ ได้อารมณ์ฟรีแหวนก็มีพริกเหลืองนะครับพริกเหลืองที่ดองมากินเข้าไปครับ นี่ครับเดี๋ยวก็ทานกับ อีกคำนะครับติดใจอยู่แบบไม่หาไม่ห่างหายอีกคำหนึ่ง เดี๋ยวเพื่อนจะบอกว่าไม่ห่วงเพื่อนกินให้ดูครับจะได้จะได้เอออยากอยากทำกินตามก็ทำได้นะ อืออร่อยครับ แตงกวานะครับเออที่แบบเป็นเครื่องเคียงนะ กับเรื่องอือ อร่อยเนี่ยอร่อยมากๆเลยเพื่อนขอให้พ่อตัวเองทำมานะครับอือ นะครับ เรียกว่าวางไม่ลงเลยครับปากไม่อยากจะว่างเลยนี่ครับหากเพื่อนๆครับ อยากจะมีอยากได้ดูวิธีการเคล็ดลับในการเทคนิคทำอาหาร แปลกๆหลายๆอย่างที่จะมานำเสนอครับอร่อยเรียกว่าทำแล้วกินแล้วอร่อยฟินกันทั้งบ้านนะครับตามนะครับอย่าลืมติดตามที่ช่องครัวออนไลน์นะครับอย่าลืมนะเพื่อนๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับ Moody ในการที่จะสร้างสรรค์ผลงานกับครัวออนไลน์นำเสนออาหารหลายแบบรูปแบบที่จะนำเสนอมาเยอะแยะอีกเยอะแยะอีกมากมายแล้วที่จะมาให้เพื่อนเอาไปนะครับและลอง สูตรอาหารที่ Moody เอามาทำแต่ละอันเนี่ย ลงตัว ตัว อร่อย เอาไปทำตามไปเปิดร้านขายของก็ได้นะครับ หรือจะทำให้คนที่รักได้แล้วบอกได้ฟินเวอร์แน่ครับ กับนี่ครับหอยทอดเรียกว่า ว้าวว้าวว้าวมันอร่อยเลยอย่างเงี้ยอืมคุยไม่อยู่ เราต้องขอยังพูดอ่ะ มันก็ขอกินอีกหน่อยนะเนี่ยขอกินนิดนึง อือแล้ว ยังไงก็ เอ่อ Moody ขอเวลาทานหอยทอดก่อนนะครับ
Wow.